โหดไม่แพ้กันนะ เอ็กโคโนเผย หงเล็งจะซื้อลาฟินญาแทนที่ซาร่าอยู่แล้ว กัดไม่ปล่อยเลยครับปลื้ม Liverpool บุกล้มไบรตันกดดันเรือใบต่อไปจี้ 3 คะแนนแล้ว หง 2,000 ซาร่าทำสถิติก่อนจะเจ็บ 5 ประเด็นร้อน Liverpool บุกทุบไบรตันจนได้ ครับเผยทุกคนสุดแฮปปี้มาติปซิลรางวัลแข้งยอดเยี่ยมในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยทาง Liverpool เอ็กโคนะผมสื่อท้องถิ่นของเมืองเมอร์ซี่ไซด์รายงานมาว่าหงแดง Liverpool ระบุชื่อลาฟินญาปีกทีมชาติบราซิลของยุงทองลีดยูไนเต็ดเป็นหนึ่งในนักเตะเป้าหมายที่จะมาแทนที่ Mohamed Salah ปีกทีมชาติอียิปต์ที่จะอาจจะลาทีมแอนฟิลด์ในอนาคตอันใกล้นี้ก็เป็นได้ สำหรับทางซาร่าไวส์ก็เป็นรายนี้กำลังจะหมดสัญญากับทาง Liverpool ในช่วงซัมเมอร์ปี 2023 ซึ่งการรายงานล่าสุดจากทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวจอมแม่นชาวอิตาลีระบุเลยว่าซาร่านั้นไม่มีความคิดที่จะตอบรับข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่ที่ต้นสังกัดยื่นเข้ามาให้ได้พิจารณายกเว้นว่าจะมีการปรับปรุงแก้ไขสัญญาให้ดีขึ้นกว่าเดิม ทั้งนี้ Liverpool เอ็กโคระบุว่าถ้าสุดท้ายแล้วหงแดงต้องเสียซาร่าออกจากทีมไปจริงๆ พวกเขาก็มีแผนที่จะไปคว้าราฟินญาวัย 25 ปีมาร่วมทีม เนื่องจากมีสไตล์การเล่นที่คล้ายกัน นั่นก็คือการเลี้ยงบอลตัดจากทางฝั่งขวาเข้ามาด้านในเพื่อจะหาโอกาสในการทำประตู มีความเร็ว ชอบพาบอลไปข้างหน้า มีความคิดสร้างสรรค์ และก็พิสูจน์ฝีเท้าในพรีเมียร์ลีกจนได้รับความยอมรับนะฮะเป็นที่เรียบร้อย ส่วนผลงานในรายการนี้ยิงไปแล้วทั้งสิ้น 9 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด 27 นัด รวมทุกรายการให้กับทางลีดยูไนเต็ดขณะที่ทางทรานสเฟอร์มาร์เก็ตนั้นประเมินค่าตัวของเขาเอาไว้ที่ 40 ล้านยูโร หรือประมาณ 1,455 ล้านบาทเลยทีเดียวนะ เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีม Liverpool ยืนยันคำเดิมว่าหงแดงนั้นพร้อมจะไล่กดดันแมนซิตี้ต่อไปอย่างไม่ลดละและก็ไม่เลิกลาหลังยกทัพบุกมาพิชิตไบรตันได้ด้วยสกอร์ 2-0 ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาซึ่งเรดแม็กชีนได้ประตูนำไปก่อนจากทางหลุยส์ ดิอาซนาทีที่ 19 และก็เป็นโมซาลาห์ที่สังหารลูกโทษเข้าไปนาทีที่ 61 การันตี 3 แต้มสำหรับทีมเยือนได้สำเร็จพร้อมไล่ตามเรือใบสีฟ้าทีมจ่าฝูงเหลือ 3 แต้มแต่ Liverpool ลงเล่นเท่ากับทางแชมป์เก่าที่ 28 นัด เรานั้นเล่นกันได้ดีนะเรารู้ว่าไบรตันเป็นทีมที่ดีที่สามารถสร้างปัญหาได้มันเป็นสิ่งที่เราได้เห็นกันตั้งแต่เริ่มเกมแล้ว เหมือนกับนัดก่อนหน้านี้ที่เรานั้นต้องสร้างความคุ้นเคยกับคู่แข่งให้จงได้พวกเขาปรับตัวเข้าหาเรามากเช่นเดียวกันและเล่นในพื้นที่ที่สามารถสร้างปัญหาให้กับเราได้เรานั้นเล่นได้อย่างแข็งแกร่งและก็ยิงประตูได้อย่างยอดเยี่ยมเรามีส่วนช่วงเวลาที่ดีและมีโอกาสมากแต่ว่าไปพลาดในจังหวะสุดท้ายถึงอย่างนั้นผมก็แฮปปี้ที่เรานั้น control บอลได้อย่างมากแต่เราก็ลำบากเหมือนกันในครั้งนี้ ผมคาดอยู่แล้วว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นเกมที่ยากเลยนะ และผมมีความสุขกับช่วงเวลาในตอนนี้ของเราเป็นอย่างมาก ซึ่งทางหลุยส์ ดิอาซทำประตูได้ดี ผมยังไม่ได้ย้อนกลับไปดู การเข้าไปโขกบอลแบบนั้นเป็นความกล้าหาญของเขา มันเป็นประตูที่พิเศษนะ ผมไม่รู้ว่านายทวารของพวกเขาสมควรได้ใบแดงหรือไม่ ผมแค่เห็นคนเดียวเท่านั้น เราคว้าโอกาสของเราได้ เรามีเกมโต้กลับที่ดี ซึ่งเรานั้นไม่ค่อยได้ใช้อะไรมากมายนัก ผมไม่จำเป็นจะต้องวิจารณ์ลูกทีมเลย ความเสมอต้นเสมอปลายเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในเกมฟุตบอล แต่ก็แน่นอนว่าเป็นเรื่องที่ยากเช่นเดียวกัน โดยโมซาลาห์มีปัญหาบางอย่าง ผมคิดว่าเขาถูกเปลี่ยนตัว เพราะเขาเหยียดขา เราต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไร เรื่องการคว้าแชมป์ยังเป็นเหมือนเดิม คุณคาดกันว่าแมนซิตี้จะต้องชนะทุกนัดเมื่อพวกเขาลงสนามจริงไหม โดยสิ่งเดียวที่เราสามารถทำได้ก็คือการกำชัยให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ เราพร้อมแล้ว เราไม่จำเป็นจะต้องคุยกันในเรื่องของการคว้าแชมป์ เราต้องการเอาชนะในเกมนี้ให้ได้เท่านั้น เปิด5ประเด็นน่าสนใจจากเกม Liverpool บุกทุบไบรตันคว้า 3 แต้มไล่จี้แมนซิตี้ต่อไป โดยมีทั้งสถิติหน้าใหม่ของทางหงแดงและก็โมซาลาห์ที่ทำได้ก่อนจะบาดเจ็บจนโดนเปลี่ยนออกไป โดย Liverpool ยังคงอยู่ในเส้นทางที่ดีกับการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2021 นี้ หลังจากที่บุกไปเอาชนะไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนไป 2-0 ถึงรังเอเม็กสเตเดียมเมื่อวันเสาร์ที่ 12 มีนาคมที่ผ่านมาโดยทีมของเจเกนคอปลงเตะไปแล้วทั้งสิ้น 28 เกมเท่ากับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมจ่าฝูง และก็ทำคะแนนไล่มาเหลือ 3 แต้มแล้ว ก่อนที่ทางเรือใบสีฟ้าจะต้องออกไปเยือนคริสตัลพาเลซวันจันทร์ที่ 14 มีนาคมนี้ โดยชัยชนะของหงแดงในเกมนี้มี 5 ประเด็นน่าสนใจ ดังต่อไปนี้ เริ่มจาก 1 กันก่อนก็แล้วกัน Liverpool ทำประตูถึงหลัก 2,000 แล้วนะ โดยนอกจากได้ 3 แต้มสำคัญในเกมนี้แล้วนั้น Liverpool เองยังต้องทำสถิติยิงได้ถึง 2,000 ประตูในเกมพรีเมียร์ลีกอีกด้วยนะ หลังก่อนจะลงสนามทำไปแล้วทั้งสิ้น 1,998 ประตู โดยหงแดงกลายเป็นทีมที่ 2 ที่ยิงประตูในพรีเมียร์ลีกได้ถึง 2,000 ลูกต่อจากทาง Manchester United ที่ทำได้ตั้งแต่เมื่อช่วงเดือนตุลาคมปี 2019 จะมาข้อที่ 2 ลาลาน่าโชคร้ายนะ โดยงานนี้อดัม ลาลาน่าอดีตกองกลางของทาง Liverpool ได้โอกาสลงมาเป็นตัวสำรองในช่วงเริ่มครึ่งหลัง แต่จากเจ้าตัวนั้นได้อยู่ในสนามเพียงแค่ 5 นาที ก่อนจะโดนเปลี่ยนตัวออกเพราะมีอาการบาดเจ็บ ซึ่งลาลาน่าเองวัย 33 ปีแล้วค้าแข่งกับทาง Liverpool ระหว่างช่วงปี 2014 ถึง 2020 โดยลงเล่นในพรีเมียร์ลีกให้กับทางหงแดงไปทั้งสิ้น 128 นัดทำได้ 18 ประตู ก่อนจะย้ายมาอยู่กับทางไบรตัน โดยก่อนเริ่มเกมนี้ครอปเนี่ยได้เข้ามาสวมกอดลาลาน่าหลังทั้งคู่มีความผูกพันกันอย่างมากเลยนะตอนนั้น และตอนที่มิดฟิลด์ชาวเมืองผู้ดีโดนเปลี่ยนตัวออกนั้นกุนซือชาวเยอรมันก็เข้ามาแตะมือด้วยอีกต่างหาก ต่อมาข้อที่ 3 ไบรตันโชคไม่ดีที่เหลือเพียงแค่ 10 คนเท่านั้น โดยในจังหวะที่ Liverpool ได้ประตูออกนำ 1-0 จากทางลุยส์ ดิอาซปีกทีมชาติโคลัมเบียนาทีที่ 19 มีเหตุการณ์ที่น่าสนใจเกิดขึ้นโดยที่ไบรตันมีสิทธิ์ต้องเหลือ 10 คนตั้งแต่ครึ่งแรกทันที โดยก่อนที่ทางดิอาซจะโฉบเข้าไปโหม่งทำประตูนั้นโรเบิร์ต ซานเชสทางทวารเจ้านกนางนวลออกมาตัดบอลตรงกรอบเขตโทษใส่ดาวเตะโคลัมเบียจนร่วงไปนอนกับพื้นอย่างไรก็ตามไมค์ดีนผู้ตัดสินนัดนี้ไม่ได้แจกแม้แต่ใบเหลืองให้กับทางโกเจ้าถิ่นส่งผลให้จำนวนตัวผู้เล่นไม่ได้เป็นรองแต่สุดท้ายไบรตันก็ไม่สามารถตามตีเสมอและพ่ายไป 0-2 ในท้ายที่สุด ขณะที่ทาง Liverpool เองก็มีจังหวะนะฮะก้ำกึ่งเช่นเดียวกันหลังอลิซงเบเกอร์ในทวารบราซิเลียนจับบอลที่เหมือนล้ำหน้าออกมานอกกรอบเขตโทษแล้วแต่ผู้ตัดสินก็ไม่ได้ว่าอะไรเช่นกันนะ ต่อมาข้อที่ 4 ซาลาห์ทำลายสถิติก่อนที่เขาจะเจ็บ โดย Mohamed Salah กองหน้า Liverpool ทำประตูได้นัดนี้ส่งผลให้ทำสถิติเป็นนักเตะคนที่ 3 ของทางหงแดงที่กระซวกตาข่ายคู่แข่งนอกบ้านถึงหลัก 50 ประตูในยุคพรีเมียร์ลีกโดยก่อนหน้านี้มีเพียงแค่ไมเคิลโอเว่น 55 ประตูและก็สตีเวนเจอราร์ด 51 ประตูเท่านั้นที่ทำได้ โดยก่อนหน้านี้ซาลาห์เคยยิงใส่ไบรตันมาแล้ว 5 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์และก็ทำประตูได้อีกนัดนี้จากจุดโทษนาทีที่ 61 ส่งผลให้ยิงไปแล้วทั้งสิ้น 20 ลูกในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้และก็เป็นฤดูกาลที่ 4 แล้วที่ซัดได้ถึงหลัก 20 ลูกในลีก อย่างไรก็ตามหลังจากทำประตูได้ไม่นานซาลาห์ก็ต้องโดนเปลี่ยนตัวออกทันทีหลังมีอาการบาดเจ็บซึ่งคาดกันว่าจะเป็นที่เอ็นหลังหัวเข่าในครั้งนี้นะ และสุดท้ายข้อที่ 5 นะผม เกต้า 100 เกม โดยนาบีเกต้ากองกลางทีมชาติกินีลงสนามกับทาง Liverpool ครบ 100 นัดในทุกรายการเป็นที่เรียบร้อยหลังออกสตาร์ทตัวจริงเจอกับทางไบรตันก่อนโดนเปลี่ยนตัวออกในครึ่งหลังซึ่งเกต้าเนี่ยย้ายจากทางแอร์เบไลป์ซิกสโมสรในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อปี 2018 ด้วยค่าตัวประมาณราว 52.75 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,321 ล้านบาทในครั้งนี้ ฟรองฟุตบอลนิตยสารลูกหนังชื่อดังเมืองน้ำหอม ได้มีการปรับเปลี่ยนกฎหลักๆ 4 ข้อสำหรับการมอบรางวัลบัลลงดอร์ตั้งแต่ปี 2022 เป็นต้นไป ซึ่งรางวัลบัลลงดอร์นั้นถูกวิพากษ์วิจารณ์จากหลายฝ่ายอย่างต่อเนื่องมานานหลายปีแล้วเกี่ยวกับวิธีการคัดเลือกผู้คว้ารางวัลซึ่งก็รวมไปถึงปี 2021 ที่ทาง Lionel Messi ได้รางวัลนี้ไปครองเป็นสมัยที่ 7 ทั้งที่หลายคนมองว่าโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ยอดดาวยิงเลือดโปของทางบาเยิร์นมิวนิกดูคู่ควรมากกว่านะ ซึ่งล่าสุดทางฟรองฟุตบอลได้มีการปรับเปลี่ยนวิธีการเฟ้นหาผู้คว้ารางวัลนี้ซึ่งหลักๆแล้วมี 4 ข้อดังต่อไปนี้ 1 นะฮะระยะเวลาที่นำมาพิจารณาจากผลงานในฤดูกาลนั้นๆ 2. จะให้ความสำคัญกับฟอร์มและผลงานส่วนตัวของนักเตะซะมากกว่า 3. สำหรับการโหวตจะให้ใช้สิทธิ์แค่ตัวแทนจากทางท็อป 100 ชาติใน FIFA World Ranking เท่านั้น และสุดท้ายข้อที่ 4 มีการปรับเปลี่ยนตัวบุคคลที่จะช่วยคัดกรองนะฮะ และก็ลิสต์รายชื่อ 30 ผู้เล่นลุ้นรางวัลบรองดอร์และก็ 20 ผู้เล่นลุ้นชิงรางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมโคปาโทรฟี่ในครั้งนี้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกคนครับ